สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับคุณปาริชาติไวยกวี และดิฉันปัจจรีสวนสินพงศ์ค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันแรก ซึ่งในวันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายในระดับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตและบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตและสร้างบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการของสังคมประเทศชาติรวมทั้งเชื่อมโยงศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีในระดับชาติและนานาชาติในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาจากโรงเรียนฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยจึงกำหนดจัดงานอุดมการณ์สารสร้างคนดี เก้าสิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจขึ้นในเดือนธันวาคมนี้เพื่อแสดงศักยภาพและจุดเด่นด้านการจัดการศึกษาและการให้บริการทางวิชาการอันเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนนอกจากนี้ยังได้จัดทำหนังสือตามรอยพระราชดำริสู่ความสำเร็จและพจนานุกรมภาษาไทยพวนตลอดจนได้ร่วมพัฒนาคุณภาพโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนด้วยการฝึกอบรมการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชาวเขาและนักเรียนเด็กระดับปฐมวัยด้วย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อว่าวัดทองเป็นวัดที่พระบรมมหาชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างไว้ต่อมาเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าวัดแห่งนี้ได้ถูกทำลายแต่ภายหลังเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชย์ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดทองขึ้นใหม่ทั้งหมดพร้อมทั้งพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดสุวรรณดารารามเพื่อเป็นพระราชานุสรณ์แด่พระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนี ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับที่พระราชวังบางปะอินโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด รูปแบบสถาปัตยกรรมที่ใช้ในการก่อสร้างวัดเป็นศิลปะแบบโกธิกทั้งพระอุโบสถ กำแพง ซุ้มประตู หอระฆัง ศาลาการประเรียน หมู่กุฏิ และอาคารทุกหลัง ล้วนก่ออิฐถือปูนตามแบบของประเทศตะวันตกทั้งสิ้น ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธปฏิมากรนั่งสมาธิเพชร มีพระนามว่าพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้าถวายเลี้ยงพระยาหารกลางวันเนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสาธารณรัฐประชาชนจีนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับนครเซี่ยงไฮ้ไปยังภัตตาคารญี่ปุ่นซันวิทอควา พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิบูลย์คูสกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางสาวบุษกรพฤกษพงศ์กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้าถวายเลี้ยงพระกรยาหารกลางวัน เนื่องในโอกาสเสด็จทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน โอกาสนี้เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งได้กราบทูลถึงพระกรณียกิจที่มากมายของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและทรงมุ่งมั่นพระทัยในการทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าพร้อมกับขอพระราชทานพระอนุญาตถวายพระพรให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าทรงเปิดงานนิทรรศการทันตสุขภาพเพื่อฟันที่คุณรักซึ่งคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสโมสรนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้นักศึกษาทันตแพทย์มีจริยธรรมคุณธรรมและจิตสำนึกการทำงานเพื่อชุมชนนอกจากนี้ยังเป็นการถวายราชสักการะและแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งเป็นการหารายได้เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐินณวัดบ้านหลวงตำบลหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งทางวัดร่วมกับประชาชนจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระธาตุดอยเวียงมงคลสำหรับเป็นศูนย์กลางการศึกษาของพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป วัดบ้านหลวงเป็นวัดเก่าแก่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใดภายหลังพระครูบาหลวงถาวรภิกขุได้บันทึกหลักฐานคัมภีร์ใบลานในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก จึงพบว่าเดิมชื่อว่าวัดหลงขอด ต่อมามีผู้มีจิตศรัทธาถวายที่ดินสร้างวัดและเปลี่ยนชื่อว่าวัดบ้านหลวงได้รับพระราชทานวิสุงคำสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และได้รับคัดเลือกให้เป็นวัดดีเด่นวัดงามตาประชาชื่นใจตามนโยบาย ห้าส เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า จากการที่เจ้าอาวาสได้พัฒนาวัดและส่งเสริมความรู้ให้กับประชาชนเรื่องการทำศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านเป็นอาชีพเสริมให้แก่ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงเช่นทอผ้าฝ้ายพื้นเมืองทำกระดาษสาปัจจุบันพระครูวันวิวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลหล่มขอดมีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาสิบหกรูปก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงพร้อมกับประทานของใช้เครื่องนุ่มห่มแก่ราษฎรด้วย
พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ตลอดทั้งวันที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครคณะบุคคลทั้งหน่วยงานภาครัฐบาลและเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปต่างเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพร้อมทั้งนำพวงมาลัยและแจกันดอกไม้รวมถึงสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันพร้อมทั้งแสดงความจงรักภักดีอาทิชมรมวิศวจุฬาปฏิรูปประเทศไทยกรมทหารราบที่หนึ่งกองพันทหารราบที่สามรักษาพระองค์สมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกรุงเทพมหานครสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดชัยภูมิพลเอกสุนทรคำคมกุมสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมครอบครัวคณะทีมงานทนายประชาชนคณะวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีสมาคมครูประเทศไทยชมรมคนรักในหลวงจังหวัดชัยนาทนายเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชรองประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยและมุขนายกปกครองมิตรซังโรมันคาทอลิกกรุงเทพมหานครพร้อมคณะผู้แทนคริสตชนคาทอลิกและพลเอกนพดลวัฒโนไทยพร้อมด้วยคุณหญิงพรณพัฒน์วัฒโนไทย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณความสำเร็จผลของเส้นทางแห่งการพัฒนาส่งครองราชประโยชน์สุขเพื่อประชาราษฎร์ในสารคดีใต้ร่มพระบารมีวันนี้เสนอตอนนกยุงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยตอนที่สองติดตามได้จากคุณสมพิษบุตรสาระค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้แล้วนะคะดิฉันปาริชาติไวยกวี
ดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์พร้อมทีมงานทุกท่านขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ